พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ พี่น้องก็น่าจะเกือบจะถึง 2 โมงแล้วนะครับ มื้อนี้นะก็ยังหนาวอยู่นะครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ แตงโมน้ำหมอกนะพี่น้อง เข้ามาอัปเดตแตงโมน้ำหมอกนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ ว่าแตงโมน้ำหมอกอยู่นี่ ช่วงนั้นว่าเดือนกว่าๆ นะ มันยังบ่ถึงนะครับ มันน่าจะประมาณช่วงนี้นะครับ พี่น้องนี่ ช่วงเป็นหมากนี่ มันน่าจะประมาณนี่แหละครับ ช่วงเดือนกว่าที่ผมมาถ่ายตอนนั้นว่าเดือนหนึ่งมันบ่แม่นนะครับ อันนี้น่าจะเดือนบ่ 10 กว่ามื้อนะครับ 15 16 มื้อ เพราะผมปลูกวันที่ประมาณจะสิ้นเดือนธันวานะครับ อันนี้จะเบิดมกรา มันก็ประมาณเดือนกว่าๆ นะครับ ประมาณเดือน 10 กว่ามื้อนะครับ นี่ครับ แตงโมน้ำหมอกนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มให้หน่วยนะครับ เริ่มให้หน่วยหลายแล้วนะครับ แต่ว่าแตงโมน้ำหมอกอยู่นี่นะครับ ผมลงมาเด็ดยอด ลงมาเด็ดยอดเทื่อหนึ่งนะครับ ลงมาคัดยอด เด็ดยอดออก ตัดแขนง บัดทีนี้ผมว่ามันชะงักนะครับพี่น้อง มันชะงัก ผมเลยบ่เด็ดนะครับ การคัดลูกผมก็คัดเอาแต่หน่วยบ่สวยออกอีหลีนะครับ คืออย่างเถานี่นะพี่น้อง หน่วยมันสวย บัดทีนี้มันอยู่ข้อใกล้นะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอาไว้นะครับ คันแม่นผมบ่เอาไว้ ผมบ่ได้แตงนะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ครับ มันบ่ติดนะ มันจับยากนะครับ เพราะว่าหนาวนะครับ หนาวจนเบิดเดือนมกรานะครับ มันหนาวมาตลอด แล้วแตงมันก็จับบ่ดีนะครับ จับมันก็จับแต่ข้อใกล้นะ คันเฮามาคัดข้อใกล้ออก เฮาจะบ่ได้แตงเลยนะครับ ขนาดมื้อนี้วันที่ 31 นะครับ 31 มกรา หมอกก็ยังเต็มอยู่นะครับนะ น้ำหมอกก็ยังเต็มป่าหญ้าคือเก่านะครับนะ ปลูกห่างนะครับ ปลูกห่างว่าจะได้เห็นเครือยาว ต้นยาว เถายาวนะครับ กลับกันว่าเป็นตายหลุมนะครับ ตายหลุมกับบางส่วนนะครับ เครือตกบ่ถึงกัน มื้อนี้หมอกก็หลายนะครับ หมอกก็ลงหลายนะครับ แตงก็กำลังจ่อหน่วย ซุมจับหุ่นแรกก็เริ่มท่อกำปั้นนะครับ ใหญ่ท่อกำปั้นแล้วนะครับ ซุมเพลี้ยซุมหยังก็ลงนะครับ แต่ว่าคันเพลี้ยคันอิหยังลงช่วงเป็นหน่วยนี่ก็บ่มีปัญหานะครับ คันลงช่วงน้อยๆนะก็จะมีปัญหาแหน่ แตงโมนี่ แตงโมน้ำหมอกนะครับ ช่วงอายุอยู่แปลงนี่ของผมหยอดแล้วเนาะ ช่วงหยอดหลังจากที่ต้นขึ้นมานะครับ แทงใบขึ้นมาเขียวๆนะ ก็เริ่มให้ยาแล้วนะครับนะ ให้ยาเพลี้ยนะครับ ให้ยาเพลี้ยกันไว้นะครับ แล้วก็ให้มาตลอดนะครับ ช่วงน้อยนี่ ช่วงน้อยอันตรายนะพี่น้อง คันผู้ใดพี่น้องท่านใดปลูกแตงโมน้ำหมอกนะครับ ช่วงน้อยๆดูแลบ่ได้ คันเฮาสิมาดูแลช่วงกลางๆนี่คือยากนะครับ คือยากการให้หน่วย คันดูแลแตง พี่น้องปลูกแตงต้องดูแลแต่น้อยนะครับ แต่น้อยมาหากลางนี่ก็ คันแต่น้อยมาหากลาง คันมากินช่วงกลางๆใหญ่ๆนี่ก็บ่มีปัญหาแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงน้อยๆต้องเอาให้ได้นะครับ ดูแลช่วงน้อยๆน่ะดีที่สุดนะครับ คันดูแลช่วงน้อยนี่ก็บ่มีปัญหาแล้ว ครับ ก็เริ่มจ่อ หมอกแฮงนะครับ สมกับแตงโมน้ำหมอกอีหลีพี่น้อง เพราะหมอกลงตลอดเลยนะครับ หมอกลงแฮงเลยล่ะ เบิ่งครับนะ หน่วยก็สวยดีนะครับ แตงอยู่นี่ในแปลงแตงโมน้ำหมอกนี่เป็นของแบล็คแจ็คเบิดแปลงเลยนะครับเนี่ย เป็นของแบล็คแจ็คนะครับ ถือว่าต้นส่ำนี้ ใบได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีนะพี่น้อง ถือว่าดี เพราะว่าผมไถรอบเดียวแล้วผมคาด แล้วก็คือหยอดเลยนะครับ เพราะบ่ได้ฮองฝุ่นฮองปุ๋ยอิหยังเลยนะครับ ถือว่าได้ส่ำนี้ก็ดี คันพี่น้องผู้ลางคนปลูกนะครับ ผู้เพิ่นฮองฝุ่นฮองปุ๋ยได้นะครับ มันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เพราะของผมบ่ได้ฮองอิหยังเลยนะครับ มีแต่ฉีดปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ให้ฮอร์โมนน้ำหมักธรรมดานะครับ แล้วก็ยาเพลี้ยนะครับ ยาให้เป็นยาเพลี้ยอย่างเดียวนะพี่น้อง ยาเพลี้ยอย่างเดียว เพราะยาฆ่าแมลงบ่ได้ให้นะครับ ยาฆ่าแมลงบ่ได้ให้ เพราะว่าเราบ่ได้ลงมาสมเองนะครับ เราให้เป็นแมลงสมให้นะครับ ช่วงนี้เพลี้ยราน้ำค้างก็เริ่มลงหลายนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ซีเรียสแล้ว เพราะมันให้หน่วยแล้วนะครับ มันจ่อหน่วยแล้ว เพราะว่ามันบ่คือช่วงน้อยๆนะครับ ติดก็เป็นติดข้อไก่ทั้งเบิดเลยนะครับ ติดข้อไก่ก็จะมีเป็นบางส่วนนะครับ มี เฮาก็ต้องมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่า ว่าหน่วยแรกที่เราจ่งไว้นี่ มันข้อใกล้ แล้วถ้าเครือมันไปได้อีก คันมันไปให้ข้อไกลได้ก็ดีไปนะครับ คันมันบ่ให้ก็คือเราได้แต่หน่วยนี้หน่วยเดียวนะครับ ได้แต่หน่วยไกล เพราะว่าสังเกตเบิ่งนี่ ที่มันให้หน่วยนะครับ มันจะให้หน่วยไกลทั้งเบิดเลย เพราะว่าหน่วยไกลหลังจากข้อที่ 10 ไปมันบ่ติดนะครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอิหยังนะครับ มันบ่จับ นี่ครับ เครือที่กำลังจ่อก็มีนะครับ เครือที่ให้ลูกไปแล้วก็เป็นบางส่วน แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่กำลังจ่อหน่วยนะครับ คือจั่งเครือนี่ก็จ่อหน่วย แต่ต้องมาลุ้นอีกว่าสิติดหรือบ่ติดนะครับ ให้ก็เป็นข้อใกล้ทั้งเบิดนะครับ อันนี้ก็ข้อที่ 2 ที่ 3 เองนะครับ แต่ว่าหน่วยมันก็กลมงามนะครับ กลมงาม ขนาดอยู่นี่ ข้างบนของผมเป็นแตงโมรดน้ำใส่ปุ๋ย บ่งามสู้ซุมนี้นะครับ พู้นเจอเพลี้ยลงเบิดแล้วนะครับ เถาเหี่ยวเบิดแล้ว เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งเถานี้ เถานี้จ่อนะครับนะ จ่อหน่วย นี่ อันนี้ติด อันนี้ก็ติด ติดก็มีแต่ข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ ไกลสุดก็ข้อ 6 ขึ้น ประมาณนี้ มาเบิ่งเถานี้ครับ เนี่ย มันไม่สวย นี่ บ่ติด นี่บ่ติด อันนี้ติด มาเบิ่งเนี่ยครับ อันนี้ก็ติด ติดก็มีแต่ข้อใกล้เบิดนะครับนะ มีแต่ข้อที่ 2 ที่ 3 อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ติดข้อที่ 4 นะครับ ใบก็บ่ใหญ่นะพี่น้องนี่ ใบก็ 3 นิ้วนะครับ ใบก็ 2-3 นิ้ว หน่วยนี้ก็จ่อ แต่น่าจะบ่ติด เพราะว่าคันแตงโมจ่อหน่วย คันมันติด มันแค่ 2 มื้อ มันสามารถใหญ่เท่าโปรตีนฝ่ามือนี่ หน่วยนี้ก็บ่ติด ไม่มีติดนะครับ งามๆ เลย ก็บ่ต้องดูแลอิหยังมากมายนะครับ แตงโมน้ำหมอก น้ำก็บ่ได้อันนี้ แค่ช่วงแรก แค่ฉีดแต่ยาเพลี้ยช่วงแรก พอต้นมันยั่งตัวได้แล้ว คือปล่อยเลยนะครับนะ มันก็จะได้หน่วยแตงงามๆ แต่ว่าร่องกลางนี่ปั่นสองรอบ ไถสองรอบกลับไปกลับมาบ่ได้เลยนะครับ เป็นดินนวลแต่บ่ได้ แต่บ่ขึ้น อันนี้จ่อติดนะครับ ติดสองเลยนี่ ติดหนึ่ง สอง ติดสามกับสี่เลยนะครับเนี่ย สามสี่ติดข้างกันเลย คันลูกได้ติดในหลุมจั่งซี้ ในหลุมเป็นก้อนขี้ไถจั่งซี้นะ มันติดเลิก พอดีมันให้ลูกมา กว่ามันจะใหญ่นี่ลูกมันก็บ่สวยนะครับ มันก็เป็นไปนำหลุมนี่ พอมันขึ้นมามันก็เป็นไปตามสภาพหลุมที่มันตกลงไปนะครับ หน่วยก็จะบิดเบี้ยว มาเบิ่งอันร่องแรกนะครับ ร่องแรกก็ทันได้ให้นะครับ อันนี้เครือนี่ให้ก่อนหมู่นะ ให้ข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้ข้อที่หกนะครับ แต่ว่าเครือนี่จ่อหน่วย นี่นะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม มาจ่อข้อที่สี่ ห้า หก เจ็ด มาติดที่ข้อที่เจ็ด อันนี้ข้อสอง ข้อสามบ่ติด บ่ติด ไปติดพุ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ติดข้อที่เก้า คันหน่วยนั้นได้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับพี่น้อง ใหญ่ นี่ครับ เริ่มออกแขนงแล้วนะพี่น้องนี่ เริ่มมาจ่อแขนงแล้ว แขนงก็ไว้ได้คือกันนะครับ คันหน่วยสวย ร่องแรกนี่ติดยากนำนะ ติดยาก แล้วก็จ่อยาก เบิ่งใน เครือนี้ยังบ่จ่อเลยนี่ บ่ มันบ่ติด มันบ่ติด นี่ก็จ่อ หมอกแฮงนะเมื่อคืนนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งใบแตงนะ น้ำหมอกเลยนะ นี่ครับ หมอกแฮงสมกับแตงโมน้ำหมอกอีหลีปีนี้ รับน้ำหมอกเต็มๆ เลยนะครับ เทิงหนาว เถาบ่เดินเลย เอา ท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ผมนำแหน่ก็แล้วกันเด้อครับ พาพี่น้องเฮาเข้ามาอัปเดตแตงโมน้ำหมอก เดี๋ยวผมสิเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ ถึงตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดกันนะครับ ท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ